หลายๆคนบอกว่าโน้ตบุ๊กราคา 18,000 ใช้การ์ดจอ GT920M CPU i5U จะเล่นเกมได้ดีเหรอ จะเล่นเกมกระตุกหรือเปล่า จะเล่นเกมอะไรได้บ้าง เดี๋ยววันนี้ทีมงาน NotebookSPEC โดยผมแอดมินบิ๊กจะพาไปพิสูจน์กัน สำหรับวันนี้เราจะมาพิสูจน์ fact หรือว่าข้อมูลจากหลายๆท่านหลายๆกูรูที่บอกว่า โน้ตบุ๊กราคา 18,000 เนี่ยจะเล่นเกมได้หรือเปล่า ซื้อไปแล้วจะเล่นเกมอะไรได้บ้าง จะเล่นเกมกระตุกหรือไม่ เดี๋ยววันนี้ผมเนี่ยจะมาพิสูจน์ให้เพื่อนๆได้ดูกัน โดยใช้โน้ตบุ๊ก Acer ตัวนี้นะครับ ที่เราเคยได้ preview กันไปแล้วกับตัว Acer Aspire E5 473G ตัวนี้ราคา 18,000 มาพร้อมกลาง i5U แล้วก็การ์ดจอ GT920M นะครับ โดยการทดสอบเกมเนี่ยที่เราจะทดสอบกันก็จะมีหลากหลายเกมทีเดียว เดี๋ยวเราจะมาเข้าในการทดสอบกันเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูกันเลยครับ Counter Strike Global Offensive การปรับตั้งค่านะครับผม HD เป็น Resolution HD 1367 68 ระดับคุณภาพกราฟิก High หมดเลยนะครับผม AA กับ AF เราปิดไป Motion Blur ปิด VSync ปิด <coughs> เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าในเกมจะลื่นหรือเปล่า แล้วจะเป็น fact เหมือนที่หลายๆคนบอกหรือไม่ว่าเล่นไม่ได้เล่นแล้วกระตุก เดี๋ยวเรามาดูกัน เข้ามาในตัวเกมกันแล้วนะครับผม สอยไปหนึ่งตัว เห็นไหมครับ frame rate อยู่ที่ 110 เฟรม ขอเพียงแค่ เพื่อนๆ ปรับคุณภาพกราฟิกให้พอดีกับตัวโน้ตบุ๊กเท่านั้นเอง ก็สามารถเล่นเกมได้ลื่นไหลแล้ว แม้แต่โน้ตบุ๊กราคา 18,000 ก็ทำได้นะครับในการเล่นเกม นี่เลย Counter Global Offensive นั่นไง ping ก็ 43 เอง ถือว่าโอเคเลยกับโน้ตบุ๊กระดับนี้นะเดี๋ยวเล่นให้ดูกันอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะย้ายไปเกมอื่นแล้ว มีอีก 2 เกมอย่าง Dota แล้วก็ Killing Floor นะครับผม เราจะลอง run ไปเรื่อยๆกับเกม Counter Global Offensive เนี่ยไปดูกันเรื่อยๆเลย เลื่อนหรือเปล่า ตุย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 นั่นแหละสำหรับในเกม Dota 2 เราปรับภาพที่ HD Native เลย 136768 นะครับผม ระดับคุณภาพกราฟิก เราปรับที่ขั้นที่ 2 นะครับ โดยปรับ Texture Quality อยู่ที่ Medium แล้วก็ Shadow Quality อยู่ที่ High ส่วนอื่นๆก็ดูได้ตามนี้เลย ตัวเกมจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ ภายในเกม
지금 여기 는 진수 선수 상당히 좋은 먹잇감이죠.
ที่เราเข้ามาดูกันจะเป็นแบบ MVP นะครับผม
선수,
frame rate ในเกมก็อยู่ที่ 30 40 50
그래서 페비 선수까지 갈고리탄 들어올 수 있 죠.
อยู่ที่ 40 เป็นหลักถึง 50 นะครับผม นี่ตัวเกมผมดูแบบ Watch นะครับ ให้ผู้เล่นเล่นให้ดู
마치 선수 그 와중에 아래
สังเกตถึงความลื่นไหลทีเดียว
4레벨.
나와 있습니다.
ถือว่า พิสูจน์ได้ในระดับหนึ่งเลยว่านอกเหนือจากเกมอย่าง CS:GO แล้ว ในเกม MMO อย่าง Dota 2 ก็สามารถทำได้ดีเช่นกันกับ notebook ราคา 18,000 เท่านั้นเอง
협정이 오는 거
เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆ
갈고리탄
watch หรือดูกันต่ออีกสักพักหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะพิสูจน์กันว่ามันเลื่อนจริงๆ ไม่ได้มา make อะไรขึ้นมานะครับ
오는 갈고리 탄이
เห็น frame rate มุมซ้ายมือตอนนี้ 60 เฟรมแล้ว
합니다. 이거 있는데 이거 Radiant 좀 감춰야 되죠.
70 เฟรม
찍혀 있는
65 70 เฟรม ถือว่าทำได้ดีมาก
이거는 위험해요.
สำหรับ Killing Floor เป็น Killing Floor 2 นะครับ ระดับวิดีโอที่เราปรับกันก็จะเป็น Medium ระดับ HD 1366x768 เกมจะเล่นให้ดูเป็นแบบ Solo Offline มาดูกันเลย มาแล้ว frame rate ในเกมอยู่ที่ 40 30 ถึง 40 50 ประมาณ 30 ถึง 50 นะครับ ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีทีเดียว เกมนี้จอกแนวดิบๆเถื่อนๆนิดนึง ซอมบี้ ผีดิบอะไรประมาณนั้นนะครับผม มากันแล้วมากันเป็นฝูงเลย ก็ยังไม่พบอาการกระตุก นี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อพิสูจน์สำหรับ เจ้า Acer โน้ตบุ๊กราคาคุ้มราคาที่หลายๆคนสงสัยกันว่ามันจะเล่นเกมได้หรือไม่ ก็พิสูจน์กันไปแล้วกับ 3 เกม ไม่ว่าจะเป็น CS:GO Killing Floor หรือ Dota 2 ว่ามันสามารถเล่นเกมได้เป็นอย่างดีบนความละเอียดระดับ Native แต่ที่สำคัญก็คือในการ ปรับ ความละเอียดและก็ Quality ของตัวเกมให้สมดุลกับ ตัว notebook นั่นเองแหละครับ เป็นตัวแปรสำคัญที่สุดที่จะทำให้การเล่นเกมเป็นไปได้อย่างลื่นไหล เดี๋ยวเราจะปล่อยให้ ดูตัวเกมรันอีกสักพักหนึ่งว่ามันจะกระตุก หรือเปล่า เห็นมุมซ้ายนะครับ ตอนนี้อยู่ 40 ถึง 45 เฟรม แม้จะมีศัตรู ที่โผล่มา ค่อนข้างเยอะ เห็นไหมล่ะครับว่า อย่างที่เขาบอกกันว่า notebook ราคา 18,000 เนี่ยเล่นเกมไม่ดีเล่นเกมไม่ได้เล่นเกมกระตุกมันไม่จริงเลย เพราะว่า notebook เนี่ยที่ใช้สเปคเนี้ยราคาเนี้ยสามารถเล่นเกมได้อย่างแน่นอนอย่างที่เห็นกันไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็น CS:GO Killing Floor หรือเกมอื่นๆ อย่างที่เห็นกัน .A อะไรต่างๆเนี่ยสามารถเล่นได้ แค่เพื่อนๆเนี่ยปรับความละเอียดแล้วก็ปรับคุณภาพของกราฟิกเนี่ยให้พอดีกับ notebook ตัวนั้นก็สามารถจะขับประสิทธิภาพของมันได้ ออกมาเป็นอย่างดี นะครับสำหรับใครที่สนใจตัวนี้ก็จัดกันไปได้เลยอย่างที่เห็นกันเลยว่าเล่นเกมได้ดีแน่นอน ใครที่งบน้อยตัวนี้เป็นอีกทางเลือกที่ดีนะครับ ในวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ